ลมพัดไกวพัดใบไม้หล่น ไม่ยินเสียงบ่น ของใบไม้ หยาดเหงื่อพอไหลรินท่วมกายด้วยจุดหมายชุ่มชโลมดิน ก็หญ้าแฝกกลายเป็นผืนป่าในน้ำมีปลาในนามีสินทุกยอมเย้าพออยู่พอกิน ทุกอย่างก้าวพิทักษ์รักถิ่นเจริญด้วยศีลธรรมคำชูไทย แปดสิบปี ที่พ่อผ่านเป็นตำนานแห่งลมหายใจ ที่ห่วงหาประชาธิปไตยให้ลูกไทยใช้เป็นแนวทางปรัชญา ความพอเพียงคือก้าวหน้าแต่อย่าลืมหลัง ทุกๆสิ่งพอคิดพอสร้างฝากฝังเอาไว้รับใช้แผ่นดินแล้วคนไทยทดแทนไม่สิ้นพระเจ้าแผ่นดินทรงพระเจริญเราคนไทยพร้อมใจสรรเสริญทรงพระเจริญพระเจ้าอยู่หัว King of Kings, King of Kings, long live the
เดินไปด้วยกันนะเราเดินไปด้วยกันพร้อมเพรียงจับมือกันร้อยเรียงส่งเสียงว่าเรารักกัน ร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสมานฉันท์มุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันไม่พลันเหนื่อยกายและใจ ยึดมั่นซื่อสัตย์สุจริต เสียสละแม้ชีวิตให้ได้
จงรักภักดีต่อชาติไทย เทิดไว้ซึ่งองค์ราชัน องค์ราชัน เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินอบอุ่นสุขสันต์ทำแต่ความดีทุกเมื่อเชื่อวันยึดมั่นรู้รักสามัคคีเผ่าไทย เดินไปด้วยกันนะเราเดินไปด้วยกันพร้อมเพรียงจับมือกันร้อยเรียงส่งเสียงว่าเรารักกัน ร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสมานฉันท์มุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันไม่พลันเหนื่อยกายและใจ ยึดมั่นซื่อสัตย์สุจริต เสียสละแม้ชีวิตให้ได้ จงรักภักดีต่อชาติไทย เทิดไว้ซึ่งองค์ราชัน องค์ราชัน เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินอบอุ่นสุขสันต์ทำแต่ความดีทุกเมื่อเชื่อวันยึดมั่นรู้รักสามัคคีเผ่าไทย
และนี่ก็คือทีมที่สองนะคะเมื่อสักครู่นี้คือ Only One Hair Design นะคะส่วนทีมที่สองนี่คือ Expert Salon
อลังการและยิ่งใหญ่มากนะครับนี่คือสองทีมแล้วนะครับ ชุดสีทองคือทีมที่สอง Expert Salon นะครับ เอาละครับเราจะตามมาด้วยทีมที่สามนะครับ
แต่ละทีมโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะคะและทีมที่สามนี้มีชื่อว่า Hair Style Unlimited ค่ะ
อ่าเชียร์ใครปรบมือกันดังๆหน่อยครับโอ้โห
แม้ว่าตอนซ้อมจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนนะคะแต่พอโอ้โหถึงเวลาจริงๆนี่แต่ละคนไม่ยอมกันเลยนะคะมีลีลาเท่าไหร่ใส่กันแบบจัดเต็มค่ะ
เต็มที่เลยนะครับสำหรับทุกคนกับความอลังการในการแสดงชุดนี้ครับ และทีมที่สี่มาแล้วนะครับทีม เดอะลักซ์ ซาลอน
โอ้นำด้วยรุ่นใหญ่เลยนะคะ
สวยหล่อกันทุกคนเลยนะครับชาววาเลนเซีย
ทั้งพร้อมทั้งท่าเต้นจัดหามาแบบเต็มที่จริงๆนะคะดูเสื้อผ้าสิคะอลังการขนาดไหน รักใครเชียร์ใครนะคะส่งเสียงกรี๊ดดังๆค่ะและทีมที่ห้านะคะ ทีมที่ห้าเตรียมโชว์ตัวค่ะกับดีไซน์ไฮโซ
ไฮโซจริงๆเลยนะฮะดีไซน์ไฮโซ โห มาแบบแนวคึกคักคึกคักสนุกสนานนะฮะ
คุณมุกคะ
ดูทรงผมซะก่อน
โอ้โหแต่ละคนไม่ยอมกันเลย
โอ้โห
ตอนเต้นเนี่ยนะคะส่งเสียงร้องตามเรียกว่าแทบจะกลบต้นฉบับเลยทีเดียวค่ะ
คึกคักสมกับเป็นการแสดงในการเปิดงานครั้งนี้เลยนะครับ
และนี่ก็คือโฉมหน้าทั้งห้าทีมนะคะ โอ้โหคึกคักจริงๆอลังการจริงๆค่ะให้กับความสามัคคีของพวกเขานะคะ
ทุกคนเลยนะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก ผมเห็นแล้วขนลุกมากๆครับกับการแสดงวาเลนเซียเรียนรู้สู้ทนคนพันถึกนะฮะ
นี่เลยค่ะเรียกว่าเป่าปี๊ดก็พร้อมใจกันทำอะไรดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่นะครับนี่เป็นการแสดงพลังนะครับครับ
เหนื่อยกันไหมเนี่ยโอ้โหแต่เชื่อว่าจากพลังของทุกๆคน
โอ้โห ครับ
ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะคะ
ครับ
น่าจะทำให้ซาลอน เดอ วาเลนเซียนั้นก้าวเข้าสู่ปีที่สามสิบเอ็ดได้อย่างมั่นคง
ถูกต้องนะครับสามสิบปีผ่านไปก้าวสู่ปีที่สามสิบเอ็ดและแน่นอนก้าวเป็นพลังที่สำคัญให้กับประเทศชาติต่อไปด้วยนะครับสำหรับพลังของคนทั้งหมด
พวกเขาจะพร้อมกันหรือไม่เห็นที่ต้องถามให้ตอบดังๆเลยค่ะพร้อมหรือยังคะ
นี้ ขออีกทีดีกว่าหาอีกสักดังใดอีกสักทีพร้อมหรือยังครับ พออู้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไปด้วยเลยขอเสียงปรบมือให้ดังๆด้วยนะคะให้กับทั้งห้าทีมนะคะปรบมือให้กับซาลอน
<laughs> คำสุดท้าย โอ้โห
เดอ วาเลนเซียด้วย
ใช่และความยิ่งใหญ่อลังการนะครับสมกับเป็นการแสดงในการเปิดงานครั้งนี้ของเราด้วยนะครับและก็แน่นอนต้องขอบคุณครูแซมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะโหฝึกซ้อมอย่างดีนะคะและในช่วงเวลานี้นะคะเมื่อเรามีการแสดงเปิดตัวอลังการแล้วก็เข้าสู่ช่วงพิธีการกันบ้างแล้วค่ะ
ที่เป็นผู้ฝึกซ้อม ครับ ใช่นะครับขออนุญาตนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับซึ่งผมจะขออนุญาตในการเปิดตัวผู้บริหารบริษัทซาลอน เดอ วาเลนเซียทั้ง สิบสี่ ท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารทั้ง สิบสี่ ท่านด้วยครับ
เชิญบนเวทีเลยนะคะ
นี่แหละครับคือผู้บริหารที่นำครอบครัวชาววาเลนเซียท่านนะครับท่านแรกคุณเฉลิมเกียรติสันติภักดีกุลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการบริษัทซาลอน เดอ วาเลนเซียครับ
ท่านต่อมานะคะคุณนิพัฒน์ปริโภทค่ะผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร
และคุณโสภาพรบุญไกรสอนผู้บริหารประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับ
ท่านต่อไปนะคะคุณวนัชวันวิสุทธิพรตนะคะผู้บริหารประจำภาคเหนือค่ะ
และคุณณัฐวัฒน์ไกรสวนนะครับผู้บริหารฝ่ายวิชาการครับ
คุณประสานเพ้าหอมผู้บริหารฝ่ายวิชาการค่ะ
ตามมาด้วยคุณวัชรเดชสามิพักษ์นะครับผู้บริหารภาคกลางและปริมณฑลครับ
ท่านต่อไปนะคะคุณหญิงอนงอินทเสมผู้บริหารกรุงเทพปริมณฑลและภาคใต้ค่ะ
และคุณสืบพงษ์ห่วงรัตน์นะครับผู้บริหารซาลอน เดอ วาเลนเซียฝ่ายตรวจสอบครับ
ท่านต่อไปคุณเสนีบุญไกรสอนผู้บริหารซาลอน เดอ วาเลนเซียฝ่ายต่างประเทศ
คุณพงศธรปริโพธนะครับผู้บริหารซาลอน เดอ วาเลนเซียฝ่ายสารสนเทศครับ
ลำดับต่อไปค่ะคุณจิรชัยเหล่าดวงดีผู้บริหารซาลอน เดอ วาเลนเซียฝ่ายวิชาการค่ะ
โอ้โหอยู่นี่นี่นะครับนี่
มาซ่อนตัวอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับโอ้โห
โอ้โห มีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรมทุกรายละเอียดจ่ริงๆนะคะ
ใช ท่านต่อมานะครับคุณธรรมศักดิ์บุญไกรสอนผู้บริหารซาลอน เดอ วาเลนเซียฝ่ายตรวจสอบครับ
และอีกหนึ่งท่านนะคะคุณปัทวีสุริยจักรยุทธนาค่ะผู้บริหารซาลอน เดอ วาเลนเซียฝ่ายต่างประเทศค่ะ
และนี่คือทั้ง สิบสี่ ท่านนะครับพวกเราปรบมือให้กับผู้บริหารของเราดังๆเลยนะครับโอ้โหนะครับ เรียกว่าเป็นเกียรติขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะครับและลำดับต่อไปนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านสุวิทย์สุบงกฎนะครับให้เกียรติเป็นประธานในวันนี้ขอเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นกล่าวเปิดงานบนเวทีแห่งนี้ครับเรียนเชิญครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัทซาลอน เดอวาเลนเซีย คุณ วิทยาธร บุญไกรสอนตลอดจนคณะกรรมการบริหารทุกท่านครับ ครอบครัวของ ในสกุลบุญไกรสอนทุกท่านครับ ท่านคณะผู้บริหาร สถานศึกษา และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผม มีความยินดีและก็ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้เห็น การแสดงออกถึงน้ำใจ ที่มีต่อพี่น้อง ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ งานนี้ ผมเอง คาดเข็มขัดสั้นไปจริงๆครับ ไม่คิดไม่ถึงว่า งานจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ผู้แสดงบอกว่าตื่นเต้นผมตื่นเต้นยิ่งกว่าครับ เพราะว่าเห็นพลังความพร้อมของซาลอน เดอวาเลนเซียแล้ว ต้องยอมรับว่า ท่านมีน้ำใจต่อพี่น้องชาว กุชินารายอย่างแท้จริง เท่าที่ผมทราบจาก คุณวิทยาธรก็คือ พี่น้องทุกคน ได้สืบสานปณิธานของคุณตาขันที และคุณยายสุดใจ คุณไกรสอน ที่อยากจะส่งเสริม ทำบุญเรื่องการศึกษาการสร้างคน ซึ่งเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มาก ผมเองย้ายไปหลายจังหวัด ไม่เคย เจอแบบนี้เลยครับ คนในสังคมประเทศไทยนั้น คนที่มีฐานะความเป็นอยู่ ที่ดีมีมาก แต่คนที่มีน้ำใจ